ครับ ผมสิพามาเลาะสวนนี่ครับ มาเบิ่งนำกันจักหน่อยครับ หลังจากเฮาเบิ่งบอนไซมาก็หลายคลิปแล้วครับ พวกไม้จัดสวน ก็นี่ก็มาเบิ่งพืชครัวเรือน เราเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ มาเบิ่งพืชครัวเรือนนำกันเบิ่ง สวนสลัดครับ สวนผักสลัดครับ มาพ้อน้าลาวพอดีครับ ก็เลยขออนุญาตเพิ่นถ่ายครับ งามครับ ที่จริงผมก็อยากสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นบ่มีเวลาครับ ถามลาวแล้วครับ ถามน้าลาวแล้ว ลาวบ่มีเวลา ลาวตัดสิเตรียมสิไปส่งครับ ก็ติดอยู่ฝั่งพุ้นอยู่ครับ ก็เบิ่งไปนำกันคร่าวๆ จักหน่อยครับ ถ้าผู้ใดเพิ่นอยากปลูกอยากแปลงนำเพิ่นเด้อครับเด้อ ก็เฮาก็ลองมาเบิ่งนำเพิ่นเบิ่ง สุดยอดเลยครับ สวนสลัดแปลงนี่ครับ ผมสิพาย่างเลาะเบิ่งจักหน่อยครับ สิย่างเลาะเบิ่งจักหน่อยครับ ผมสิข้ามมาฝั่งนี้อีกจักหน่อยครับเนี่ย ข้างบนนี่สิเป็นสแลมเลยครับ เพิ่นงุ้มไว้อยู่ครับ สแลมดำเพิ่นสิมุงไว้บ่ให้มันแสงแดดมันจ้าแฮงปานใดครับนี่ครับ แม่นหมดเลยเด้อครับ แม่นหมดเลย งามสุดยอดอีหลีครับ งามสุดยอดเลยครับ อยากสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ครับ ถามน้าลาวแล้วครับ ลาวว่า โอ้ย ลาวยากหลายมื้อนี้ มื้อหลังได้บ่ ลาวก็ ผมก็บ่ได้ว่าอิหยังเพิ่นดอกครับ บ่ได้ว่าอิหยังเพิ่นเลยครับ ครับ นี่สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย มืออาชีพเลยเด้อครับ มืออาชีพเลยครับ เพิ่นปลูกนี่ครับ ถามลาวแล้วครับ ถามลาวว่าถ้าเฮาปลูกนำดินได้บ่ ได้คือกันครับ แต่แค่ปลูกกินปลูกหยังธรรมดาเนี่ยก็บ่จำเป็นต้องลงทุนเยอะขนาดนี้ก็ได้ครับ ปลูกกินได้ครับ ตัวนี้เพิ่นปลูกส่งเลยครับ ปลูกส่ง ปลูกขาย ตัดทุกเช้าครับ ทุกเช้าทุกแลงตัด ส่งร้านอาหารครับ แล้วก็ขายเองนำ ลาวเป็นแม่ค้าครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ มีหยังแปลกๆ ผมกะสิมาลงไว้ถ่ายไปให้เบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ก็สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมลงครับ ครับ นะครับ เบิ่งนำกันจักหน่อยครับ เบิ่งนำกันจักหน่อย มันเป็นผักครัวเรือนลาวครับ ผู้ใดอยากทดลองปลูกก็ลองได้เด้อครับ ลองได้ครับ ลอง เพิ่นบอกว่า ซื้อกะละมังมาก็ได้ครับ แต่สำคัญคือต้องเพาะเมล็ดมันก่อนเด้อครับ ต้องเพาะก่อนครับ ค่อยเอามาลงครับ เพราะว่าทุกเมล็ดมันบ่ได้เกิดหมดทุกเมล็ดครับ เพิ่นว่า ต้องเพาะก่อนครับ นะครับ พวกนี้เพิ่นสิให้พวกปุ๋ยพวกอาหารนี่เป็นทางน้ำได้เด้อครับ ให้ทางน้ำได้ สิผิดกันกับเฮาปลูกนำดินครับ นำดินเฮาก็สิหว่านปุ๋ยหว่านหยังกันธรรมดาครับ แต่ตัวนี้ให้ปุ๋ยทางน้ำเลยครับให้ปุ๋ยน้ำเลยครับ งามของเพิ่นงามครับ ผมสิพาย่างเลาะเบิ่งจักหน่อยครับย่างเลาะเบิ่งจักหน่อย สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย สมชื่อครับมืออาชีพอีหลีครับมืออาชีพอีหลีแต่ตัวนี้เพิ่นลงทุนหลายครับ ลงทุนหลายครับแต่คันบ้านๆเฮาก็กะละมังใบเดียวก็ได้ครับ เอามาปลูกนี่ครับ ครับนะครับ ย่างเลาะเบิ่งสองฝั่งเลยครับสองฝั่งเลยครับนี่ยาวเลยครับตลอดแนวเลยครับ ครับนี่ครับ งามของเพิ่นอีหลีครับงามของเพิ่นอีหลีครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ เบิ่งคร่าวๆไปนำกันจักหน่อยครับเบิ่งคร่าวๆไปนำกันจักหน่อยผู้ใดเพิ่นสนใจอยากลองเบิ่งก็ ลองปลูกเบิ่งได้ครับซื้อ แต่บางคนเพิ่นก็สิใช้เป็นกล่องโฟมครับแต่ว่ากล่องโฟมเพิ่นบอกว่าถ้าสิเฮาปลูกจั่งซั้นก็สู้ปลูกดินเฮาธรรมดาเลยก็ได้ หากระถางกระหยังมาซะละก็เพาะเม็ดซะก็ค่อยเอามาเสียบลงกระถางครับเพาะเม็ดให้มันเกิด พอได้อายุมันก็ค่อยมาเสียบลงกระถางครับครับก็สิประมาณนี้แหละครับขอบคุณหลายๆครับ